สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะอ่ะ เป็นไงบ้างคะ <laughs> เนาะ เสียดายนะคะ ไปเข้าในตัวที่เราไม่ได้เลือกเลยแม้แต่นิดเดียวเลยเนาะ เสียดายจริงๆนะคะ เนาะ <laughs> แต่ว่านะคะ มาดูกันต่อนะคะ พิเศษเนาะ ออกกันที่ เก้าสามเก้านะคะ ข้างล่าง หนึ่งสองเนาะ อ่ะ มาโผล่กันในชุดนะคะ สามเก้า <laughs> แอดไม่ได้เลือกให้นะคะในชุดเนาะ แอดไปเลือกสามศูนย์กับสามสองให้นะ ขออภัยจริงๆนะคะ มาเข้าในชุดนี้กันเนาะสามเก้านะคะ ที่เราไม่ได้เลือกสีเนาะ และข้างล่างหนึ่งสองนะคะ แอดให้สองศูนย์เนาะ ไปโผล่หนึ่งสอง <coughs> นะคะ อ่ะ ให้สองศูนย์ไปโผล่หนึ่งสองเนาะ ก็ เสียดายจริงๆนะคะ มันไม่เข้าในชุดที่เราคิดไว้เลยเนาะ ที่เราคิดเอาไว้มันไม่โผล่มานะคะ ขออภัยจริงๆเนาะ อ่ะ มาดูชุดเด่นของ พิเศษนะคะ สี่กับห้า ไม่มาอย่างที่เราคิดนะคะ ไปโผล่ในชุดสามเนาะ ก็ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะเลือกถูกกันไหมนะคะ <laughs> แอดเลือกให้เพื่อนๆผิดไปแล้วนะคะ เนาะ อ่ะ วันนี้อาจารย์เลือกให้เพื่อนๆผิดกันไปเนาะ ขออภัยจริงๆนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะยังซื้อที่สองศูนย์กันเนาะ เนาะ อ่ะ มาดูปกตินะคะ ออกกันที่ แปดสามห้านะคะ ข้างล่าง อ่ะ ศูนย์สองนะคะ พอได้ทุนกันเนาะ นะ คงจะได้ทุนกันอยู่นะคะ เนาะ ศูนย์สองสองศูนย์นะคะ แอดให้เพื่อนๆไว้เนาะ สองศูนย์สามศูนย์เนาะ อาจคิดว่าเพื่อนๆน่าจะจะยังได้กันอยู่นะ เนาะ อ่ะ มาดูในชุดวิ่งกันนะคะ แอดให้วิ่งที่ศูนย์กับสอง อ่ะ มาตามนัดเรานะคะเนี่ย อ่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบจะถูกกันในชุดนี้กันนะ ชุดวิ่งนะคะ วิ่งเด่นรองนะ ของปกติเนาะ ส่วนในชุดคู่นะคะ มาเข้าที่ศูนย์สองนะคะ และ สามห้า ในนี้แอดไม่มีสามห้านะคะ ก็ขออภัยนะคะ เนาะ ถูกกันไปในชุดนี้เนาะ ศูนย์สองนะคะ อ่ะก็ยังเข้าวินกันอยู่เนาะ นะคะ มาดูพิเศษอ่ะดู วี ไอ พี นะคะ เจ็ดสองเก้า ข้างล่าง สามแปด มากันเลยนะคะในชุดเนาะ สามเก้า สองเก้าและ สามแปดแอดไม่ได้เลือกไว้ให้สักนิดเดียวเลยนะคะเนี่ยโอ้ขออภัยจริงๆนะคะ มันอยู่ในนอกโซนสีของเราหมดเลยเนาะ นะคะไม่ว่ากันนะคะไม่ว่ากันนะ เนาะ มันก็ต้องมีเมื่อวานก็เข้ากันไปปังๆแล้ววันนี้ก็ต้องมีกันนิดนึงเนาะ นะคะ อ่ะมาดูในชุดเด่นนะคะเด่นรอง วี ไอ พี แอดให้ที่สี่กับห้า ไม่มาไปโผล่ในชุดสามนะคะ เนาะอีกละ ไปเข้าในชุดที่เราไม่ได้เลือกกันอีกแล้วนะคะ อ่ะไม่ว่ากันนะ มาเราจะมาเริ่มกันใหม่ในวันที่สิบเอ็ดกันเลยเนาะ แอดร้อยเพลงเขาเปิดกันเสร็จเนาะที่บ้านแอดเขาเป็นอะไรกันไม่รู้นะคะ เป็นหมู่บ้านคึกคืนนะคะ จะมีเสียงเพลงทุกวันเลย แอดต้องรอให้เขา อะไรอะ เลิกเปิดเพลงก่อนเนาะแอดถึงจะได้มาลงหวยให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่มาช้านี้รอเขานะคะ รอเพื่อนบ้านปิดเพลง <laughs> พอเขาเปิดเพลงลำโพงดังเนาะแอดก็ไม่สามารถที่จะอัดวิดีโอได้นะคะ อ่ะสามหน่อยใน ในชุดเดียวนะคะ นี่ก็ยังจะมีเสียงเพลงลอยๆมาอยู่นะ อ่ะแต่ก็ไม่ว่ากันเนาะ มาช้าก็ดีกว่าไม่มานะคะ เราต้องรอให้เพื่อนบ้านเขาปิดเพลงกันก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูในชุดกันนะคะ อ่านี่นะคะ อ่า เขียนกันไปก่อนเรียบร้อย เราก็จะมาดูกันนะคะว่าในชุดวันนี้ เราจะใช้เลขอะไรกันในคำนวณเนาะ อ่า ชุดแรกกันเลยนะคะ หกสาม หกสี่ หกห้า และ หกหกนะคะ อ่านี่จะเป็นชุดแรกนะ อ่ะมาดูชุดต่อมานะคะ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า และเจ็ดหกนะคะ มาชุดต่อมานะคะ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหกนะคะ อ่ะ นี่จะเป็นในชุดเรียบร้อย สิบสองชุดรวม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในชุดเพิ่มนะคะ แอดจะเพิ่มในชุดนี้ ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมา อ่า อ่ะดูชุดวิ่งกันก่อนนะ ในชุดวิ่งวันนี้นะคะแอดจะให้วิ่งกันอยู่ที่ อืม อ่ะนะคะ เจ็ด แปด เก้านะคะ อ่ะในชุดนี้วิ่งพิเศษนะคะแอดขอให้วิ่งกันที่เจ็ดที่แปดที่เก้านะคะ มาดูปกตินะคะปกติจะวิ่งกันอยู่ที่ ห้า หก เจ็ดนะคะ ส่วน วี ไอ พี นะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะ อ่ะ นี่จะเป็นในสูตรนะคะในชุดวิ่ง อ่ะเรามาดูนอก ชุดสิบสองชุดกันนะคะ นี่จะเป็นสิบสองชุดรวมในสูตรกันก่อนนะคะส่วนชุดเพิ่มแอดจะขอเพิ่มอีกต่างหากนะคะก็จะเป็นเพิ่มกันอยู่ที่ อ่า ไม่แน่ใจว่ามันจะมาโผล่ในชุดที่เราคิดกันไว้ไหมนะคะ เนาะ สามเจ็ดนะคะ เก้าหนึ่ง อ่าแล้วก็ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์นะคะและ เก้าสาม เนาะอ่ะ สองหนึ่งนะคะ อ่า ไม่แน่ใจว่าจะมาเบิ้ลกันไหมนะคะแอดกลัวกลัวใจจะมาเบิ้ลเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ถ้าเป็นเลขเบิ้ลนะแอดอยากขอให้เพื่อนๆ เบิ้ล เบิ้ลกันที่ สี่ สี่ สี่นะคะและ สองสอง เนาะ กลัวใจนะคะ อ่ะเอ็ดขออีกหนึ่งตัวเนาะ ไม่น่าไม่แน่ใจว่าจะมาจริงไม่จริงนะ อ่ะมาดูกันเลยดีกว่า ที่เราจะเลือกสีกันในวันนี้นะคะเราใช้สีชมพูกันเลยดีกว่านะคะ อ่ะ ชุดแรกนะคะแอดขอเลือกกันอยู่ที่ เก้า แปดนะคะ เนาะเก้ากับแปดส่วน V ปกตินะคะแอดขอเลือกกันอยู่ที่ หกนะคะ กับ อ่ะหกกับห้านะคะ แอดขอเพิ่มอีกหนึ่งตัวเนาะ จะเพิ่มกันที่ ห้าสี่นะคะ เนาะ อ่ะส่วน วี ไอ พี นะคะแอดขอกันที่ อืม ไม่แน่ใจว่าติดศูนย์กันไหมนะในชุดนี้นะคะ เนาะเหมือนจะมีศูนย์อยู่เนาะ อ่ะแอดขอเลือกกันที่ ศูนย์ หนึ่งนะคะ เนาะอ่ะ นี่เราก็จะเลือกกันในชุดนี้นะคะ มามาดูในชุดคู่กันเลยนะคะ ชุดแรกแอดขอเลือกกันอยู่ที่ เจ็ดสี่ อ่ะอีกหนึ่งตัวนะคะเดี๋ยว ไม่รู้จะมากันไหมนะเราจะกันกันไว้นะคะเนาะเพราะว่าความเป็นไปได้มันน่าจะมาในความเป็นไปได้นะคะ <laughs> เนาะ มา อ่ะอีกตัวนี้หายไปไหนนะเดี๋ยวนะคะ อ่ะอีกหนึ่งตัวนะคะ อืมลืมไม่ได้นะคะชุดนี้นะ เผื่อมันโผล่มานะคะ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม หกสี่ หนึ่งสองสามตัวแล้วนะคะ อ่ะมันจะเปลี่ยนสีหน่อยนึงนะคะมาโซนนี้ มาโซนนี้นะคะแอดจะขอเพิ่มกันอยู่ที่ ห้าสี่นะคะ เก้าสี่ ศูนย์สี่ อืมสามหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด วันนี้ขอเลือกกันที่เจ็ดชุดนะคะ เนาะ อ่า นี่ก็จะเป็นในชุดวิ่งนะคะ เนาะ อ่ะวันนี้ขอให้ปังๆรวยๆกันนะคะ ขอให้เข้าเป้าที่เราเลือกไว้นะ เนาะ อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดชุดนะคะ อ่า นะคะ คัดสีเจ็ดชุดเนาะ ไม่แน่ใจว่าเบิ้ลเบิ้ลจะมากันไหมนะ อ่ะเบิ้ลเบิ้ลกันไปนะคะ อ่ะเบิ้ลเบิ้ลกันไปนะ อ่ะ เพื่อนๆคงจะมีเลขชอบในดวงใจกันแล้วบ้างแล้วนะคะ เนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะลาคลิปนี้กันไปเพื่อนๆได้รับชมนะแอดก็จะไปคลิปที่ หวยลาวพิเศษกับ อ่ะหวยลาวพิเศษกันก่อนนะคะแอดจะไปลงที่หวยลาวพิเศษกันก่อนเนาะ นะให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเจอที่ลาวสูตรอื่นกันนะคะ แอดก็จะลาคลิปนี้ไปนะคะขอขอบคุณแฟนเพจทุกท่านนะคะ แฟนตัวยงนะคะที่มาคอมเมนต์นะคะและกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะท่านใดยังไม่ติดตามก็ติดตามกันนะคะ กดกระดิ่ง อาจจะมีคำว่าติดตามและกระดิ่งทั้งหมดนะคะแจ้งเตือน ถ้าท่านใดไม่กดกระดิ่งเนี่ยมันจะไม่ขึ้นไปโชว์ข้อความบนหน้าโทรศัพท์ของท่านนะคะ ท่านเปิดมาปุ๊บในโทรศัพท์มันจะเด้งขึ้นมาให้ท่านเลยถ้าท่านไม่กดกระดิ่งนะคะ อันนี้จะไม่ต้องค้นหากันยากนะ บางท่านกดแค่ติดตามแต่ไม่กดกระดิ่งด้วย นะระฆังอะค่ะตัวระฆังเป็นกระดิ่งที่อยู่บนหน้าเพจของแอดนั่นนะคะนะคะ ท่านเจอชื่อแอดปุ๊บท่านก็จะเห็นคำว่าติดตามและกระดิ่งนะคะเนาะ นี่แหละค่ะคือผลของการที่มันจะมาโชว์ในหน้าจอนะคะ อ่ะ ลาคลิปนี้กันไปนะคะขอขอบคุณค่ะ